สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มามามาพามาสวยเขาแรงๆดึกๆโอ้สี่ทุ่มเลยเนี่ย มากินหมูใต้น้ำพี่น้องซี่โครงใต้น้ำซี่โครงอ่อนหมู เบิ่งตอนแบบได้ยำเลยกึบกึบกึบเลยเบิ่ง ตอนงามๆเนี่ยเบิ่งได้ยำกึบกึบกึบเลย ซี่โครง หมูใต้น้ำ มาบ่หลายแล้วมาสวยแซ่บๆนำกันโลด มามา ก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆเหมือนเดิมข้าวเหนียวฮ้อนๆ ไปเสียบ มาโลดเด้อมากินข้าวดึกๆดื่นๆนำกัน รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์บอกได้พี่น้องเลย ที่พามาสวยแซ่บๆมา ซี่โครงใต้น้ำ ยำกึบๆพอดี อืม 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 ซี่โครงอ่อน อืม อื้อหืออื้อหืออื้อหือ เมนูกับแกล้ม ตอนงามๆ อืม อืม นักอะไรสู่ทั้งนั้น อืม อืม นุ่มดี เฮ็ดเองแซ่บเองเนาะ บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเขาเว้า มาสวยโลดบ่เว้าหลายใหญ่ห่างสวยงับ อืม อืม อื้อหือ นัวดีเดียว อืม ได้ยำกรุบๆพอดีเลย พวกแขวดียำแทบ อืม อืม ข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บอะ ซี่โครงอันนี้หน่อยมัน มันขยำง่าย อืม อืม เลือกกินอันอ่อนๆมัน <coughs> ยำพอดีเลยโอ้เอาใบกะเพราใส่ก่อน โอ้โห ใบกะเพรา อืม โคตรแซ่บ